สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเปลี่ยน กระถางใหม่นะคะ ของเสน่ห์จันแดงนะคะ เสน่ห์จันแดงของคุณครูสุนทรนะคะ อันนี้ใบเหลืองแล้วนะคะ ตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าดินของเขาแน่นมากๆเลยนะคะ ส่วนดินของบ้านไร่วังพยอมที่ผสมสำหรับเสน่ห์จันแดงนะคะ หรือว่าเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ จะมีถ่าน ถ่านชาโคนะคะ หรือว่าถ่านที่เผาจาก ไม้ไผ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำเองหรือว่าซื้อนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ให้มานะคะ ก็ผสมถ่านชาโคเล็กน้อยนะคะ กาบมะพร้าวสับ ทั้งหยาบแล้วก็ทั้งละเอียดนะคะ แล้วก็ผสม แกลบเผา ลงมาด้วยนะคะ แล้วก็ดิน ผสมขี้วัว หรือที่เรียกว่าปุ๋ยคอกนะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่ผสมเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ สูตรแบบนี้นะคะ รอให้รากเขาติดดีนะคะ แล้วก็ค่อยผสมรสราดด้วยน้ำหมักของเรานะคะ จะเป็นฮอร์โมนไข่หรือว่า เป็นจานด่วนก็คือ นมหมักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กระถางกันนะคะ เราจะเปลี่ยนดินใหม่โดยการเปลี่ยนกระถางใหม่ด้วยนะคะ มาใช้ กระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางดินหนักมากๆนะคะ แล้วก็แน่นมากๆนะคะ ว้าว ทั้งเปลือกไข่ทั้ง ออสโมโคสเต็มเลยนะคะ โอ้โห ดิน ดินแน่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินแน่นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีรากเก่าเน่าด้วยนะคะ นี่ค่ะ รากเน่าทุก ทุกรากเลยนะคะ คุณครู นี่ค่ะ รากเน่าเลยนะคะ มีรากนี้ปลายเริ่มไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้เสน่ห์ทุกเสน่ห์นะคะ ถ้า ดินแน่นมากๆ หรือว่ากระถางเล็กเกินไปนะคะ จะทำให้รากเน่าได้นะคะ นี่ค่ะ รู้สึกว่ารากเก่าจะเน่าหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ รากเน่าหมดเลยนะคะ คุณครูขานะคะ นี่ค่ะ เอาไงดี นี่ค่ะ นี่ มีตัวด้วงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวด้วงจำพวกนี้กินรากนะคะ ตัวด้วงชนิดนี้ก็คือตัวด้วงที่เป็นด้วงมะพร้าว ถ้าเขาโตเต็มวัยแล้วจะเป็น ด้วงที่กินยอดมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ คือราก รากเน่าเยอะนะคะ ถ้า ยังไงก็เปลี่ยนนะคะ ถ้ารากแน่น ถ้าดินแน่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นให้ชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รากเน่านะคะ ไม่เป็นไรตัดทิ้ง แล้วเดี๋ยว ใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มา ผสมน้ำราดรดนะคะ แล้วก็มาลงกันนะคะ นี่ ให้เขาแผ่ให้เต็มกระถางเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ เสน่ห์จันแดงของคุณครู สุนทรนะคะ ช่องสุนทรชัยนะคะ อันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนดินให้ โปร่งขึ้นนะคะ ข้างบนใส่ กาบมะพร้าวสับกันดิน กันลาดรถแล้วดินร่วงหล่นนะคะ ก็จะลดน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปใช้ผสมเชื้อไตรโคโคมะใจ ผสมเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเฟิร์นข้าหลวงนะคะ เดินทางมาไกลหลายร้อยกิโลนะคะ นี่ค่ะ ดินเขาแน่นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดินเขาแน่นมากๆเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะที่ติดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใบข้างหลังเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครๆทราบก็บอกด้วยนะคะ ว่าเขามีติดมากับต้น เฟิร์นข้าหลวงนะคะ โอ้ยจะแยกออกได้ไหมเนี่ย เกาะติดเลยเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักช่วยบอกด้วยนะคะหลังใบของเขาเป็นสีม่วงนะคะ ถ้าไม่งั้นต้องถามคุณครูสุนทรนะคะว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะนี่ค่ะ ข้างหลังใบเป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวปลูกแยกไว้ต่างหากก่อนนะคะเผื่อเป็นของดีนะคะ สำหรับเฟิร์นข้าหลวงนะคะไม่ต้องใช้ดินเยอะนะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับ ผสมถ่านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะลงแบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่ กาบมะพร้าวสับนะคะนี่ค่ะ ล้อมล้อมข้างนอกให้ความชุ่มชื้นเขานะคะ เฟิร์นข้าหลวงเป็นไม้ที่ อยู่ในที่ชื้นชุ่มนะคะแต่ไม่แฉะนะคะ ถ้าอยู่ในป่านะคะมีน้ำ ตาม ลำริมลำธารนะคะเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมมีอยู่ในซุ้ม ที่เป็นเรือน ขายนะคะ จะใช้ เปิดสปริงเกอร์รดแต่ใบก็จะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะเป็นน้ำประปานะคะ เป็นน้ำประปาหรือว่าเป็นน้ำบาดาลที่ปั่นออกมาเป็นน้ำประปานะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเฟิร์นข้าหลวงนะคะ แล้วก็ <coughs> รดน้ำนะคะนี่ค่ะ เฟิร์นข้าหลวงก็รดน้ำนะคะ ส่วนต้นนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะแต่ก็ใส่กระถางเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่า แปลกดีนะคะ